สวัสดีท่านผู้ชมที่กดเข้ามาชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง Mac Evil นะครับก็ผมก็ไม่ได้เล่นเกม Dead by มานานละก็เลยวันนี้อยากจะแคสเกมสักหน่อยไม่รู้ว่า จะจุกโหดหรือเปล่านะก็แรงสิบเก้าเลยนะถ้าเป็น ก็ skill ก็ไม่มีอะไรมาก แต่วันนี้ว่าไม่รู้จะจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานก็ประมาณ ปีหนึ่งปีกว่าๆนะ ก็อาจจะไม่ได้เล่นเก่งเท่าไหร่นะ อืม แต่ตัวละครใหม่นี่ ผมว่านี่มันมาเยอะมากเลยนะ พอผมไม่ได้เล่นนานนี่แบบ ฆาตกรนี่เยอะมากตัวใหม่เข้ามาเพียบเลย สยองมาเจอฆาตกรเนี่ย เมื่อก่อนผมเจอฆาตกรนี่วิ่งหนีเข้าตู้อย่างเดียว อืมนานอยู่เลยเนี่ย มาแล้ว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  โจ๊กอย่างเดียววิ่งอย่างเงี้ย มาแล้วโอ้โห ด่านอะไรมาเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห เจอด่านนี้ก็ไปก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเฮ้ย เนี่ยผมเอา perk แมวมา ด่านใหม่อะเนาะ ที่ผมว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน กด skill ยังไม่แม่นเลยอะทุกคนที่ดู ผมไม่ได้เล่นเก่งนะคือก็ไม่ได้เล่นนานไม่รู้ว่า หน้าฝีมือน่าจะตกเยอะเลยอะ เริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้ว ระแวงระแวง อืมเฮ้ยตัวแมว ไมเคิลโบ สยองอะไรวะ อ๋อเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนหนึ่ง ปั่นปั่น ผมว่าผมจะไปช่วยเพื่อนนะ แต่ด่านนี้ไม่เคยเล่น น่าจะจุกลำบากเพราะไม่ไม่คุ้นด้วย หมูป่าเอาอีก อีกาบิน เฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยฆาตกรเหี้ยมันนะ โอเคมันไล่เพื่อนอยู่ โอ้เพื่อนช่วยแล้วไอเวนนะมึงแม่ง โอ้ตอนแรกว่าจะไปช่วยแต่เพื่อนวิ่งมาช่วยก่อน มันคือฆาตกรอะไรอ่ะ เพื่อนมานี่ หิวให้มานี่ คือผมไม่รู้ว่าผมเอากล่องพยาบาลมาตอนไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย มานี่มานี่มานี่โอ้โหแม่งเพื่อนวิ่งตรงอย่างเดียวไม่หันหลังมามองเลย เพื่อนเราล้มไปหนึ่งนะ เฮ้ยตายเลยเหรอ ทำไมตายเลยวะ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะ skill หรือเปล่า ตัวใครตัวมันเลยเพื่อนไปแล้ว <laughs> วิ่งเลยสตีนหมา มันทำไมมันตายเลยอะ ผมว่าอย่าเพิ่งดีกว่า กระจายกระจายรอยเท้ามันดีกว่า แมวเห็นป่ะ โอ้ยนะอุ๊ย เอาพาล่างมาหาเพื่อนอีก อุ้ย มาดิมาดิมาดิ โอ้ อะไรอ่ะ คือมันทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้ผมพยายามที่จะตันไม้ใส่หน้าเขานะแต่แบบ มันตันไม่ได้อ่ะกด spacebar รัวๆนะ คือผมพยายามจะตันไม้แต่ว่าทำไมมันกดไม่ติดวะ มาแล้วเพื่อน คือเมื่อกี้จะวิ่งตรงแล้วจะเอาไม้ฟาดมาเพราะผมรู้ว่ามันมาตรงข้างหน้าคือแม่งเดินแม่นมาก มึงมาได้จังหวะพอเจาะมากเพื่อน เฮ้ย thank you เพื่อน โอ้เดินรอยเดียวอย่างนี้ เดินรอยเดียวอย่างนี้ มันกล่าวว่าจะเอาผมให้ตายเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วว่ะรอดแล้วว่ะทุกคนเมื่อกี้วิ่งติดนะ ไม่น่าจะพอผมดูทรงอะ เพิร์กแมวเห็นอยู่เลยอะ ยังไงยังไง โอ้โหเฝ้าแล้วตอนเนี้ย ฟุบหมุนล้อโอ้โห ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบ ไม่โหดเลยอะ ไอ้ไอ้ โดน เป็นฆาตกรปลาฝาดเนี่ย ไปปลารัวๆเพื่อนเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อนมันไปแล้วเพื่อน คือเมื่อกี้ไม่มีเพื่อนฮิวโหจอหมอหมอจอเลยมึง ทำไมเพื่อนคนอื่นไม่มาช่วยผมเลย จะปล่อยให้ผมตายเลยเหรอ เพื่อน ผมว่าไม่น่ารอดแล้วแหละดูทรงแล้วผมปล่อยเลยว่า ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย